สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน รังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว กรมการขนส่งทางรางได้ออกมาตรการพึงปฏิบัติในการจัดระบบขนส่งทางรางกรณีมีการชุมนุมสาธารณะในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร ตามที่ได้รับทราบข้อมูลจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเกี่ยวกับการชุมนุมสาธารณะในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณพื้นที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับระบบขนส่งทางราง เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับผู้ใช้บริการระบบรางจึงอาศัยอำนาจตามความในมาตรา สามสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดิน และที่แก้ไขเพิ่มเติมและข้อหนึ่งแห่งกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการกรมการขนส่งทางรางกระทรวงคมนาคมประกาศให้ผู้ให้บริการระบบขนส่งทางรางและผู้โดยสารปฏิบัติดังต่อไปนี้ ให้ผู้ให้บริการระบบขนส่งทางรางในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครเพิ่มความเข้มข้นและยกระดับมาตรฐานด้านการรักษาความปลอดภัยและความมั่นคงเจ้าหน้าที่ดูแลรับผิดชอบเพิ่มความถี่ในการตรวจตรา ในเขตพื้นที่ระบบราง ตรวจสอบกล้องโทรทัศน์วงจรปิดและระบบสื่อสารให้ใช้งานได้ตลอดเวลาตรวจสอบอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยให้มีความพร้อมในการใช้งานรวมถึงเตรียมการด้านการอพยพผู้โดยสารในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน เพิ่มความเข้มข้นในการตรวจสอบกระเป๋าสัมภาระของผู้ใช้บริการก่อนเข้าใช้บริการระบบขนส่งทางรางรวมถึงชี้แจงถึงเหตุผลความจำเป็นแก่ประชาชน จัดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำบนสถานีอย่างเพียงพอรวมถึงจัดเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยเดินทางพร้อมกับผู้โดยสารในขบวนรถ ให้มีการประชาสัมพันธ์แนะนำแนวทางปฏิบัติด้านความปลอดภัยทั้งภายในสถานีและขบวนรถเพื่อให้ประชาชนทราบหากพบเห็นสิ่งผิดปกติหรือพบสิ่งของที่วางไว้โดยไม่มีผู้ครอบครองให้แจ้งเจ้าหน้าที่ประจำสถานีทราบ กรณีมีผู้ใช้บริการหนาแน่นที่สถานีขนส่งทางรางให้มีการจัดกลุ่มและลำดับในการให้บริการ โดยคำนึงถึงจุดคอขวดต่างๆลดความหนาแน่นตั้งแต่ชั้นพื้นดินชั้นจำหน่ายตั๋วและชั้นชานชาลา กรณีไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ในพื้นที่ระบบขนส่งทางรางได้ให้พิจารณาอพยพผู้โดยสารออกจากสถานีหรือพิจารณาดำเนินการปิดสถานีที่ได้รับผลกระทบเป็นการชั่วคราว ให้ผู้โดยสารให้ความร่วมมือในการตรวจกระเป๋าสัมภาระกับเจ้าหน้าที่ประจำสถานีขนส่งทางรางแจ้งเจ้าหน้าที่ประจำสถานีขนส่งทางรางเมื่อพบเห็นสิ่งผิดปกติหรือพบสิ่งของที่วางไว้โดยไม่มีผู้ครอบครอง ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าเหตุการณ์ชุมนุมสาธารณะข้างต้นจะสิ้นสุดลงประกาศณวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพิเชษฐ์ คุณาธรรมรักษ์ อธิบดีกรมการขนส่งทางราง